แคสอยู่ผมไม่เดนทีวันนี้มาเล่นเอ่อ Final Fantasy
เมื่อกี้อยู่ดีจอโน้ตบุ๊กมันก็หลุดวะ
แต่ดูน่ารักกันทุกคนเลยเนี่ยที่ว่าตอนที่แล้วเปิดมา
เป็นแบบไม่กริฟฟินอะไรเงี้ย
แบบ นี่เนี่ยร้องเนี่ยอะไร
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยมองไปเลย
เฮ้ยหาย
เฮ้ย
พอแล้วแค่ดูตัวดูแค่ตัวละครเนี่ยจำไม่ได้เลยต้องมีชื่อด้วย วีดนอนตายหายเนี่ย
ชอบเผ็ดมึงไม่สนใจหน่อยอะ <laughs> ดูมึงโดนพึ่งบินใส่นะเว้ย
หลอนเลยเจอเอ๊ะ
แฟรี่มึงน่ากลัวเลย
ดูแฟรี่มึงเนี่ย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวไปกูทีหนึ่งมึงดูใช้พลังงานคนอย่างเยอะไอ้เหี้ยขายมึงไม่ใช่ขายลูกโป่งนะมึงขายปืนใช่ไหมเนี่ย ไปกองกัน
เสียงอะไรวะเสียงอะไรนะบูดูท่อฝั่งขวาดิ
อุ้ย เอ็นเอ็นผมเป็นคนเดียวใจเย็น
มันจูบกล้องขึ้นเรื่อยๆไปเหี้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เขาจะมาติ
ถึงนี้ยังไฟในเอฟดีโนตมเลยเหี้ย
ไปคิดถึงมันดิ
โชว์ว่ามันเด้งโชว์กูนะโบ
หาคือกูโหลดมากูโหลดมาลงยูทูบไม่ได้ปัญหา อะไร TikTok ได้อยู่
แต่ก่อนนะแม่ง แต่ก่อนไอ้เหี้ยคนลงแม่งเต็มเลยไอ้ไฟในเอฟดีเหี้ยนั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเห็น
ผม
รีบไปเป้า หาย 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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
กูดูกูเฉย
โอ้ย
เอ้ยลืม
เออเฮ้ยเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงบินใส่นะโบ
ต่อย
ไม่ใช่พึ่งดีเย็นลูฟินิเกอร์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทางซ้ายเป็นไงบ้างวะ
กูเร็วกูเร็วกูเร็ว ออกกูไม่ทันเลยเด้
ไอ้เหี้ยเดินหน้ามึงจะเอาไงกันกับมันดีไอ้เหี้ย
เอาห้องกูยัง ห้องไงไม่ได้ เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ไอ้
โอ้
เกิดอะไรขึ้น มันจะใส่กูมาแล้วยืนในห้องนี้ไว้ใจไม่ได้ เราก็ถอดกางเกงอยู่นี่เองไม่ใช่
ทุกคนน่ารักหมดยกเว้นไอ้เหี้ยบอลลูนบอย
หลุดตีมเยี่ยๆเลยนี่คือยุคก่อนเนี่ยยุคมีมสมัย ก่อนสมัยก่อน Roblox เขาเป็นอย่างนี้นี่ เอ๊ะเขาเรียกว่า Discord ต่างหากเลยอ่ะ
ไม่รู้ตอนนี้มันอยู่ในท่อแล้วก็ได้
ยัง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 เข้ามอง
ดูไปดูเหี้ยบอลลูนบอยดิ
ถึงไง
หน้ามันเหี้ยดี
โตโตหัวโตได้ไง
ก็มันไม่เข้ามาอมถ่ายมันเนี่ยมันเข้ามาอมจูมึงไอ้เหี้ย
เย็น อย่าเพิ่งเข้ามาเอามาตะเกะ
อาร์ พี บี เออ เออ
อุ้ย อะไรอะไร ไอ้เหี้ย ตัวยังตัวยังควายแพ้แสงอะไร
ไอ้เหี้ยอะ
สะดุ้งหมดเลยเหี้ย เมื่อกี้อามใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยสะดุ้งหมด กูโดนกูโดนแมวแมวอ้วงกระโดดใส่ไอ้เหี้ย
บูมโดนแมวแดกไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยเอาเนี่ยดูกูกรอบแน่แน่
ข้อสอบไม่ต้องทำเหี้ยมากเลยไอ้เหี้ยรอฟังเสียงอย่างเดียวแล้วก็ดูข้างหน้าแค่นั้นแหละ แล้วก็ไอ้เหี้ยขัน ไอ้เหี้ยโดนแมวแดก
เก่งใช่ไหม
ไอ้เก่ง
อุ้ยเหี้ย
อุ้ย
อุ้ยเก่งรีบจังอ่ะ เก่งเก่ง
ไอ้เก่งจะแดกกู
กูสงสัยชื่ออะไรบลูบอยไปมาจะเป็นยังไงเห็นรูปแบบมัน
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้แมวเหรอ มา หลอน
แดงแล้วหลอนมือ
ปกติปกติท่อมันจะอยู่ข้างล่างอยู่แล้วมันจะมาอยู่ข้างบนวะ เอ้า อุ้ย
นั่นไงไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้วมึงไอ้เหี้ย เดี๋ยวชิบหายแล้วไอ้เหี้ยมันลุมบอลวิธีแก้มันคือยังไงวะไอ้เหี้ย แบบจะมึงเข้าในห้องแล้วมึงตายหาไปแล้ว
เก่ง อันนี้เข้ามาได้กูยอมแล้ว
เดี๋ยวมันจะรอนะที่นี่นะ ไอ้เหี้ยมันลุมบอลไม่เข้ามาแบบคือแบบมึงแบบตายสถานเดียวอะไรเงี้ย
แล้วกูเสียง ข้างๆกูใส่ก่อนเลยยัง
ก็ใหญ่ถ้ามันเข้ามา
ที่นี่มาเชี่ยนี่มาตัวเดียวคือกูหายแน่
มึงไม่สามารถทำเหี้ยอะไรได้เลยถ้ามันมาไอ้เหี้ย
ห้องดูหนังเรื่องอะไรบอกกูดิ
กูไม่รู้ เหี้ยมันชี้เฮตีอยู่ชี้เฮตีอยู่โซโนคิติมิโน
ดูเลยว่าไอ้ ดูเลยว่า เดเดเด ไอ้
มาเรตายะ ใจเต
เงียบจนไป
เออตายไปไหน
ไอ้
อืมสมุงสายตันไหน แปดหมื่นหกพันโอ้
ง่ายมากูใส่ก่อนเลยกูกูกลัว
แปดหมื่นสี่พันหกร้อยวินาทีกูไม่คิดถึงเคยคิดถึงมึงเลย
เข้าห้อง ไป ฮะ เข้ามาแล้วก็ไป
มีตัวอะไรวะ
เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวสะดุ้งหมดสัตว์
ไอ้เหี้ยทีนี้ก็โผล่มาจูบเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปนะ เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกันดีห้องไอ้เหี้ยพระเป็ดเลย ที่บ้านแล้ว
อ๋อเสร็จแล้ว
โอ้ยแล้ว
ไปไหนไม่ไป
ออกไปอาทิตย์หน้า
ไปเหี้ยกูอยู่กูจะเป็นลุงยาม <laughs> รู้สึกสบายใจที่มีตุ๊กตาอย่างเงี้ยเดิน ตุ๊กตา ไม่เอาไม่ไว้ชีวิตกูแน่นอนนะ พยายามแล้วนะเปลี่ยน skin เลยนะ <laughs> ตกใจมาตัวเหี้ยเลยวะ เอ๊ะ
อ๋อ
ไอ้อาร์มมันเปลี่ยน skin เป็นหนอนแดงอะ เรื่องหัวตัวเหี้ยเลยนะห้องกู เหี้ย ที่มึงอยู่ห้องนู้นเจ๊กูเลย นี่ได้ไงเนี่ย เจ๊
กูไม่รู้
มีเตี้ยมอต่อ <laughs> อยู่หน้าห้องกู
เตรียมมัวโต
เตี้ยฮะเฮ้ย
นี่แล้ววะ โอ้ยฮัลโหลกู
ฮัลโหล ฮัลโหลแต่กูเมื่อกี้มา <laughs> สะดุ้งเลย
ฮัลโหล
เฮ้ยเหี้ยแคลเซียมบุก
เยี่ยมเยี่ยม
ทำเหี้ยอะไร ท่อ ไปต่อยกันในท่อไอ้กูรู้
ไอ้เหี้ยนอน
ไอ้ มึง เฮ้ยใส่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 
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้โดมไอ้เหี้ย วะ เข้าไปเด็กเข้าไปเด็ก
เออ
เราจะไอ้ว่าเจจริงเลย อะไรไม่มีแบบเลยเออชนะ กดไปก็ดูกดแล้วกูจะได้อะไร โอ้ยเชี่ยมันมันเป็นตัวละครมัน เห็นมัน
โล
มันมีโลทุกคนอ่ะกูดูว่าถ้ากูโลสิบรอบกูจะรอดเห็น ไม่หลอกกูเลย
มันลองดู